เป็นศรีริต้าเจนเซ่น
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไว้
แอนทองประสม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไว้โควิดของแบรนด์เราครับเป็นไงบ้าง
โอ้โห ก็บอกเลยกับ Shopee เนี่ยลดยิ่งยิ่งใหญ่ และลดเยอะลดกว่าแบรนด์ตัวเองทำอีกอะ ตอนแฮร์ริสลดยังไม่ยดลดเท่าร่วมกับ Shopee นะคะ ก็ทุกคนที่เป็นลูกค้าแฮร์ริสก็ส่วนใหญ่ก็จะรอแคมเปญที่ร่วมกับ Shopee ทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
เป็นไงฮะตั้งแต่แต่งตั้งคุณสามีขึ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้ ขายดิบขายดี คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คนจะมักจะเข้าใจว่าแฮร์ริสเนี่ยสำหรับผู้หญิง แต่จริงๆแล้วทำมาเพื่อผู้ชายด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วก็ต้องการทำให้ทั้งพี่ชายแล้วคุณสามีใช้ แล้วก็จริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทั้งครอบครัวมากกว่า เพราะน้องนาดาฮาร์เปอร์ฮันเตอร์เนี่ยก็ใช้ เพราะว่าด้วยความพิเศษของผลิตภัณฑ์เราเป็นพิเศษผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นสารสกัดพรีเมียม ซึ่งใช้กันได้ตั้งแต่เด็กยันแก่ คือนาดาจะบอกว่าเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีค่ะ
คุณฮิวโก้เป็นไงบ้างฮะช่วงนี้คุณฮาน่า
อ๋อ ตอนนี้ก็ตั้งแต่โควิดก็หมดอาชีพไปสองปีอะนะคะ ขาดรายได้หมดเลย ก็เลยต้องมาช่วยเมียขายของอะค่ะ จุดนี้ค่ะ ก็ นอกจากไม่มีคอนเสิร์ตแล้ว ยังไม่มีอีเวนต์ ไม่มีโชว์ ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะเนาะ อาชีพนักร้องเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ น่าจะเป็นอาชีพแรกที่ถูกพักเนาะ ไปเล่นตามสถานที่บันเทิงก็ไม่ได้เพราะทุกที่ปิดนะคะ ก็เห็นใจพอสมควร ก็เลยเขาก็เลยโอ้เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยากโชว์ เขาก็เลยมีแบบไลฟ์ทุกวันพฤหัสตอนหกโมงเย็นเนี่ยเขาทำมาหลายเดือนแล้ว เพราะเขาก็อยากจะให้คนที่ยังเป็นแฟนคลับเขาได้ฟังเพลงเขา เขาก็จะมาไลฟ์ทุกพฤหัสเลยหกโมงเย็น แต่ตอนนี้ท่านบอกว่าคนเริ่มทำงานแล้วเธอหกโมงเย็นคนกลับบ้านไม่ทัน สามีควรจะเปลี่ยนเวลาด่วนเป็นสักสาม สามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย จะได้กลับมาทันอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถฟังย้อนไหลฟังย้อนหลังได้ที่ ไอ จี ฮิวโก้เล็กนะคะ ใครที่ยังเป็นแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสิบล้อหรือเพลงคุณฮิวโก้ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกวันพฤหัสนะคะ
ชีวิตครอบครัวเป็นไงบ้างฮะตอนนี้พอเป็นช่วงที่แทบจะต้องเจอกันตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้โห ตีกันสิคะ นอกจากลูกตีกัน เราตีกับลูก เราตีกับสามีวนเวียนไปกันหมดเลยค่ะ แต่ก็พยายามสงบจิตสงบใจเนาะ เพราะว่า ยังไงก็หันไปก็ต้องเจอหน้ากันอยู่ดี มันหนีกันไม่พ้นก็เดินวนมาก็ต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึง ทั้งเราและลูก แล้วก็สงสารเด็กอะ เพราะว่าเขาอยากไปโรงเรียนมาก เขาคิดถึงเพื่อน บางทีเขาร้องไห้เลยเนอะว่าแบบเมื่อไหร่จะโรงเรียนเปิด บางทีเปิดเรียนออนไลน์มาปุ๊บน้ำตาเล็ดก่อนเลย ว่าแบบไม่อยากเรียนที่บ้านเลย แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นครูนะคะ ความรู้เราทั้งหมดเราลอยน้ำคืนครูไปตั้งแต่จบแล้ว เพราะฉะนั้นคืออาชีพนี้ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าอยากเป็น แต่โควิดนี้ต้องมาเป็นเกือบสองปีแล้วอะไรเงี้ย จุดนี้ก็ต้องแบบพยายามบางทีก็โหทำไมยากจังอะ เด็กสิบขวบทำไมเรียนเลขแบบ แล้วเขาเรียนไม่เหมือนกันด้วยนะ โรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนไทยเนี่ยบวกลบคูณหารต่างกับเรามากมาย กลายเป็นว่าเราต้องไปเรียนตามเขาอะไรเงี้ย ก็หนักหนาสาหัส แต่ก็จะผ่านไปได้ เพราะว่าเขาบอกว่า ช่วงนี้เดือนหน้าก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ขอให้ไปเรียนอย่างแบบรอดปลอดภัยกลับมาไม่ติดอะไรอะค่ะ
ก็แสดงว่าที่บ้านก็เจอ ปัญหาเรื่องการเรียนออนไลน์ของลูกๆเหมือนกัน
อื้อหือเจอแล้วเจอหนักมาก เพราะฮัปเปิลเนี่ยเป็นเด็กเรียนดี เป็นเด็กเรียนเก่งฉลาดในห้องเลยครูจะชมตลอดเวลา แต่พอมาโควิดเนี่ยครูจะตามงานตลอดเลยว่า ลืมส่งบ้าง ลืมเข้าคลาสบ้าง เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่มีแรงจูงใจ มันไม่สนุกกันการเรียนออนไลน์เลยบางทียกมือจะตอบเงี้ยครูก็ไม่เห็น คนเล็กร้องไห้เลยค่ะทำไมครูไม่ให้ตอบทำไมครูให้คนอื่นตอบอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบบริหารอารมณ์ลูกกันไปนะคะ
คุณฮิวโก้ว่าบ่นบ้างไหม
โห ตอนนี้ก็เลยทำอัลบั้มใหม่เลย ก็คิดว่าเวลาที่ผ่านมาเราก็บอกเธอ เราก็ให้มันเป็นโอกาสของเราที่จะได้แบบทำผลงานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆมา เขาก็เลยสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ก็คือคิดว่าสิ้นเดือนหน้าจะมีอัลบั้มใหม่โปรโมทออกมาออกมาแล้วนะคะ
ก็คือเป็นเพลงใหม่
เป็นเพลงใหม่เลย
ได้แอบแอบฟังบ้างไหมฮะว่า
แอบฟังแล้วตอนนี้ร้องได้ทุกเพลงแล้วนะคะ เป็นหน้ามาร้องได้หมดทุกอย่าง แล้วก็คือเป็นอะไรที่เราตื่นเต้นว่าทำไมสามีทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอ ไม่เคยเห็นคือมันลบภาพสิบล้อไปเลย ลบภาพฮิวโก้ ลบภาพ rock and roll ไปเลย มันกลายเป็นภาพลักษณ์ใหม่ ซึ่งเราไม่คิดว่าสามีทำได้ แล้วทำออกมาแล้วแบบโหเธอพูดแบบไม่ได้อวยสารนะบอกเธออัลบั้มนี้ต้องดังมากๆ เพราะว่าฟังแล้วมันคือมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ฮิวโก้เดิมๆเลย
มันมันเป็นแนวไหนฮาน่า pop soul เหรอหรือยังไง
มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งย้อนยุคทั้งสมัยใหม่ทุกอย่างมันมารวมกันหมดเลยอะแล้วมันไม่ใช่แบบอะไรที่เป็นเดิมๆซึ่งเราหาได้จากวงการแบบเพลงไทยด้วยอะยังไม่เห็นวงไหนนักร้องคนไหนทำแนวนี้ออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็คิดได้ยังไงอะเก่งมากอวยสาเข้าไปอีกเนี่ยคนอวดสานะคะ
เข้าเรื่องประเด็น
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวนี้มีไอจีค่ะโดนหลอกไอจีซื้อของมีเจออีกไหมคะ
อ๋อ เจอค่ะล่าสุดสั่งไปสามได้มาหนึ่งก็มีค่ะแล้วพอตามไปก็บอกว่าส่งไปครบแล้วค่ะเอ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหบางทีก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยจะตามบางทีก็ทำใจบ้างบางทีก็บอกไม่จะสู้ให้ถึงที่สุดฉันจะต้องเอาของของฉันคืนมาให้ได้ฉันเก็บเงินไปทำบุญดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่เราก็เข้าใจเนอะบางทีส่งช้าอะไรเราก็ทำใจได้เพราะว่าฮาน่าก็จะให้โอกาสจากสถานการณ์โควิดเนี่ยบางคนก็ล่วงเลยไปเกือบเดือนแล้วก็โอเคไม่เป็นไรค่ะแต่บางคนน่ารักมากส่งมาแล้วเขาก็กลัวแบบหรือเขายังไม่ได้ส่งวะเขาก็แบบเดี๋ยวนะคะคุณฮาน่าได้ของหรือยังคะจำไม่ได้ว่าส่งไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาก็รับผิดชอบนะอยากจะโอนเงินเป็นคืนให้แทนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแต่สำหรับคนที่เป็นมิจฉาชีพจริงๆหลอกมันทุกดาราคือเวลาฮาน่าลงไปเนี่ยฮาน่าจะเห็นเพื่อนดาราเนี่ย inbox เข้ามาทั้ง ดี เอ็ม แล้วก็โทรส่วนตัวเธอคนเดียวกันเลยมันขายปลาสลิดใช่ไหมเธอขนมเปี๊ยะใช่หรือเปล่าฉันก็โดนไปห้าพันอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคนเดิมๆเจ้าเดิมๆโอนบัญชีเดิมๆเยอะมากแล้วหลายๆคนนี่ก็อยากเตือนไว้นะคะบางคนมีอาชีพรับรับโอนเขาเรียกว่าอะไรใช้สามารถเอาชื่อเขาอะไปรับเงินได้อันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะถูกเป็นสมรู้ร่วมคิดเนาะเพราะว่าเราหลายๆคนติดต่อฮาน่าเข้ามาบอกพี่มันชื่อหนู บัญชีหนูแต่หนูไม่รู้เรื่องเลย เพราะหนูขายของชำและสามารถให้เขาโอนเงินมาจ่ายของได้ กลายเป็นว่าเขาอะเอาเงินมาจ่ายของเพื่อจะเอาของในร้านเขาไป แต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆอะหลอกคนซื้อของแล้วโอนเข้าบัญชีเขาอะไรเงี้ย มันก็มีการรู้เท่าไม่ถึงการ มีการตั้งใจโกง แล้วก็มีการแบบทำไปเพราะว่าจำเป็นจริง ๆ ก็มี แล้วก็มีมิจฉาชีพออนไลน์จริง ๆ ก็มี ก็อยากจะให้เตือนไว้ ว่าให้ระวังบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บเงินปลายทาง ดิฉันก็โดนแล้วในกล่องสมมุติว่าสั่งแชมพูไปได้กิ๊บติดผมก็มี อะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าสั่งอะไรสั่งทาง Shopee ดีกว่า ได้ของ และถ้าไม่ได้ของเนี่ยตามได้ด้วย เขามีบริการตามดิฉันก็ตามทุกอย่างเลยนะคะ ได้คืนค่ะ เห็นไหมขายของอีกอ่ะ Shopee ต้องรักดิฉันมากๆนะคะ เออ
สำหรับแม่ค้าที่แบบเออมาโกงหรือหลอกเราเนี้ยค่ะพี่ฮาน่ามีมาตรการยังไงบ้าง
ค่ะ อะไรนะ
มาตรการที่แบบโดนหลอกสำหรับพี่ฮาน่าเอง
คือก็จะไม่ใจอ่อนจะแบบเมื่อก่อนเนี่ยคือจิตอ่อนหลอกง่าย เรารู้ตัวเลยเราเป็นคนขี้สงสารบางทีพี่คะซื้ออันนี้หน่อยซื้ออันนั้นหน่อยบางคนเขาก็จะมาแบบหลายรูปแบบ พี่คะอยากส่งไปให้พี่รีวิวเราบอกโอ้ไม่ต้องมาส่งค่ะ ของซื้อของขายเดี๋ยวพี่สั่งดีกว่าพี่ซื้อพี่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยแต่กลายว่าไม่ได้ของ เราก็เลยคิดว่าเราต้องจิตแข็งนิดนึง เราอย่าไปโอนอ่อนคือมาขายอะไรเราซื้อหมด แล้วก็จะไปซื้อไปแจกซื้อไปบริจาคอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราต้องซื้อในช่องทางที่มันเขาเรียกว่าอะไรสามารถเช็คได้มีเว็บไซต์ มีเพจ มีหน้าร้านมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องตรวจเช็คให้ดี ไม่ใช่ใครมาขายอะไรเราเอาหมดอะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ